มาหาใครเหรอคะ ใครเหรอคะ
นั่นมันเรื่องของฉัน มันไม่เกี่ยวอะไรกับเธอ ฉันจะมารอเพื่อนฉันไม่ได้หรือไง
แล้วนัดไว้หรือเปล่าคะ
แล้วไงอ่ะ นี่มันเพื่อนฉันอ่ะ ทำไมฉันจะรอไม่ได้ มีใครอยู่ไหมคะ มีค่ะ มาหาคุณสมัยค่ะ
อ๋อ คุณไม้มาหาคุณสมายเหรอคะ เชิญข้างในค่ะ
ใช่ จ้า
ฮัลโหล อยู่ห้องสมุดอีกสิบห้านาทีออกไปแล้วนะแค่นี้แหละ
แกขออนุญาตไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ
เลย
โอ้ยเมื่อไหร่ลิฟต์จะเปิดเนี่ย
โอ้ย
กดอะไรก็ไม่รู้
ก็ฉันจะไปชั้นสอง
ก็ฉันจะไปชั้นสามอ่ะ
เอ้าฉันต้องไปก่อนฉันก็ต้องมากดก่อนสิเนี่ยเนี่ย
โอ้ย
อ๋อฉันจะไปชั้นสองอะ
โอ้ยแล้วเธออยู่ชั้นสองเดินขึ้นบันไดก็ได้ปะ
ก็ฉันขี้เกียจเดิน